สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็ลงมาทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ โดยหลุดแนวแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ลงมา แล้วก็ลงมาทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ มาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ทำให้กรอบการลงเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ราคาก็เข้าเขต oversold แล้วนะคะ แต่ว่าก็แทบจะไม่มีการ rebound เกิดขึ้นนะคะ สำหรับในคืนนี้ช่วง สี่ทุ่มนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านรอปิดการขายเดือนตุลาคม คาดว่าจะบวกขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็อยู่เข้าเขต oversold แล้วนะคะ แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีการ rebound เกิดขึ้นนะคะ แนวรับวันนี้ก็ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ